อันนี้นี่
ห่อเก็บใส่ เก็บใส่บอกก็สิห่อนี่จ้าด้วยจ้านี่เด็กมันเป็นห่อหนึ่งมันเป็นชุดนะแต่ว่าเขาเอิ้นห่อหนึ่งนะจ้านี่ เอาห่อลงมา
ห่อแนวนี้ล่ะ
อันนี้เป็นห่อนี่จ้านี่ห่อข้ามหมากข้ามผู้ด้วยจ้านี่
นี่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 ห่อหมาก
อันนี้เป็นห่อเนี่ยกินจ้า
มันมีเก่าสูตรเดือนเก่า
จ้ามี เก้าชุดเก้าห่อ มีเบิร์ดละพี่น้องกว่า ไว้เด้อพี่น้องผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็ได้ เฮ็ดให้พ่อให้แม่เนาะ คลิปนี้เอาไว้จะมีสักก่อนนะจ้าสวัสดีจ้า ไว้เด้อพี่น้องผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็ได้ เฮ็ดให้พ่อให้แม่เนาะ สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายต่อสิห่อข้าวประดับดินนะจ้าข้าวสาก น้ำยายจัน
รับดิน
น้ำยายจันนี่จ้าสองคนสามคนนี่ล่ะไว้เด้อพี่น้องผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็ได้ เฮ็ดให้พ่อให้แม่เนาะ มีครบเบิดพี่น้องพ่อคนละหมากลากไม้ ของได้ยายเรามักเนาะเฮ็ดหมดเลยจ้า
ข้าวต้มแม่นบ่นี่ข้าวต้มนี่แม่น
แม่นข้าวต้มผัดก็มีเรามักจากครบหมดทุกอย่างคุณแนวแล้วล่ะ
นี่ห่อแนวนี้
จ้า จากครบหมดทุกอย่างคุณแนวแล้วล่ะ
นี่ห่อแนวนี้
จ้า ห่อได้จ้าบ้านอ่ะใช่ให้มันห่อ เอาให้มีห่อเดียวว่า ไว้เด้อพี่น้องผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็ได้ เฮ็ดให้พ่อให้แม่เนาะ น้ำยายจันน้ำพี่น้ำน้องเลยจ้า
เคยได้อยากได้กินนำกัน
เพิ่นเคยได้จากได้กินน้ำกันนะปิ้งปลามื้อดพี่น้องเอ้ย
ห่อให้แม่เฮ็ดทุกกินละ
เฮ็ดให้พ่อให้แม่กินจ้านี่ล่ะมาให้น้ำกัน จ้าเฮ็ดให้ปู่ให้ทวดเฮาเนาะ นี่จ้ายายต่อมาเฮ็ดเอา
อันนี้นี่
ห่อเก็บใส่ เก็บใส่บอกก็สิห่อนี่จ้าด้วยจ้านี่เด็กมันเป็นห่อหนึ่งมันเป็นชุดนะแต่ว่าเขาเอิ้นห่อหนึ่งนะจ้านี่
คือบ่ลุกล่ะ ห่อแนวนี้เดี๋ยวเราบ่
ห่อเอา 3 นาที
เอามาเน็บ เอาเน็บ
อันนี้ไล่ครับนี่ จ้าพี่น้องเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ สมัยเก่าสมัยโบราณเฮาเนาะ เฮ็ดแบบเก่าแบบโบราณเฮาจ้า มีเบิดละพี่น้องกว่า อันนี้มีครบหมดทุกอย่างค่ะนี่เป็นปลาแดกบักพริก ผลหมากรากไม้จะมีหมดเป็นบักเขียบของบ้านเฮาเนาะ
เมือทุกอย่างที่แนวนี่ละ
ปลาก็มีจ้านี่
นี่ละ
จากครบหมดทุกอย่างคุแนวแล้วล่ะ
นี่ห่อแนวนี้
จ้า
มันมีเก้าชุด
จ้า มี
เดือนเก้า
เก้าชุด เก้าห่อ
เออ มาพี่ เอา เออ เด็ด
เฮ็ดจังซี่ เฮ็ดไล่ลอง เพิ่นว่าเฮ็ดไล่ลอง คนตายไปจั่งได้กิน เนาะ ยายจัน จากครบหมดทุกอย่างคุแนวแล้วล่ะ
นี่ห่อแนวนี้
จ้า
หยิบไป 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 มัน
บ่มันแข็ง
หยิบไปมัน เอาหยิบ โอ้ย สอดขึ้นแล้วก็จั่งเหน็บ
มีเบิดล่ะพี่น้องกว่า อันนี้ นี่ปลาแดกกะโตหนึ่ง ตอนหนึ่งล่ะพี่น้อง
ปลาแดกเป็นตาแซ่บเด้อ
เออ ปลาแดกก็เป็นตาแซ่บพี่น้อง ให้คนตายผู้คนมักเนาะ ปิ้งปลา มีปิ้งปลาพร้อมนี่ จั่งไว้เด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็ได้ เฮ็ดให้พ่อให้แม่เนาะ อันนี้ นี่ปลาแดกกะโตหนึ่ง ตอนหนึ่งล่ะพี่น้อง
ปลาแดกเป็นตาแซ่บเด้อ
เออ ปลาแดกก็เป็นตาแซ่บพี่น้อง ให้คนตายผู้คนมักเนาะ ปิ้งปลา มีปิ้งปลาพร้อมนี่ เออ เฮ็ดให้พ่อให้แม่กินจ้า นี่ล่ะ มาให้นำกัน จ้า เฮ็ดให้ปู่ให้ทวดเฮาเนาะ นี่จ้า ยายต่อมาเฮ็ด มีเบิดล่ะพี่น้องกว่า อันนี้ไล่คัก นี่ นี่จ้าพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ สมัยเก่าสมัยโบราณเฮาเนาะ เฮ็ดแบบเก่าแบบโบราณเฮาจ้า เออ ได้แล้ว ได้แล้ว สองเด้อพี่น้อง ขัดอันนี้เด้อพี่น้อง เพิ่นว่า
สอดไป
ขัดทางไล่ยาว
จะเหน็บ สอดไป สอดไป มันเฮ็ด
โอ้ พี่บ่ นำยายจัน นำพี่นำน้องเลยจ้า
เคยได้อยากได้กินนำกัน
เพิ่นเคยได้อยากได้กินนำกันนะ ปิ้งปลา มื้อดพี่น้องเอ้ย
มันมีเก้าชุดเดือนเก้า
จ้า มี เก้าชุด เก้าห่อ เอา
อันนี้นี่
ห่อเก็บใส่ เก็บใส่ บอกเขาก็สิห่อนี่จ้าเด้อจ้านี่ เด็กมันเป็นห่อหนึ่ง มันเป็นชุดนะ แต่ว่าเขาเอิ้นห่อหนึ่งนะจ้านี่ เออ
เย็บแล้ว
จ้ะ ประมาณนี้จ้ะ เพิ่นว่าอันหยังก่อวันมื้ออื่นวันพระเนาะ
เอา
อันนี้ก็ห่อ เออ
เย็บแล้ว
จ้ะ ประมาณนี้จ้ะ เพิ่นว่าอันหยังก่อวันมื้ออื่นวันพระเนาะ
เอา
อันนี้ก็ห่อ
เออ มาพี่ เอา เออ
โอ้ เฮ็ดจังซี่ เฮ็ดไล่ลอง เพิ่นว่าเฮ็ดไล่ลอง คนตายไปจั่งได้กิน เนาะ ยายจัน จ้า นี่ นี่มีครบหมดทุกอย่างค่ะนี่ เป็นปลาแดกบักพริก ผลหมากรากไม้จะมีหมดเป็นบักเขียบของบ้านเฮาเนาะปลาก็มีจ้านี่ สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายต่อสีห่อเขาประดับดินนะจ้าเขาสาก น้ำยายจัน น้ำยายจันนี่จ้าสองคนสามคนนี่ล่ะเพ่นี่บ้านเฮา จ้านี่ ดาวของแบบบ้านๆเฮาจะพอแต่แม่เฮาพาเฮ็ดเนาะ นี่จ้านี่ สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายต่อสีห่อเขาประดับดินนะจ้าเขาสาก น้ำยายจัน น้ำยายจันนี่จ้าสองคนสามคนนี่ล่ะนี่ปลาแดกกระโตหนึงตอนหนึงล่ะพี่น้อง
เป็นตาแซ่บเด้อ
เออปลาแดกก็เป็นตาแซ่บพี่น้องไอ้คนตายเพิ่งคนมักเนาะ ปิ้งปลามีปิ้งปลาพร้อมนี่เอา
อันนี้นี่
ห่อเก็บใส่ เก็บใส่บ่เขาก็สิห่อนี่จ้าด้วยจ้านี่เด็กมันเป็นห่อหนึงมันเป็นชุดนะแต่ว่าเขาเอิ้นห่อหนึงนะจ้านี่ ก็คือห่อหนึงนะมีอยู่เก้าห่อพี่น้อง ของโบราณโบราณเฮาเนาะเพิ่นพาเฮ็ดมาแต่เก่าแต่ก่อนนะจ้านี่ เออเป็นคลิปนี้เอาไว้จะมีสักก่อนนะจ้าสวัสดีจ้า อันนี้ปลาแดกกระโตหนึงตอนหนึงล่ะพี่น้อง
เป็นตาแซ่บเด้อ
เออปลาแดกก็เป็นตาแซ่บพี่น้องไอ้คนตายเพิ่งคนมักเนาะ ปิ้งปลามีปิ้งปลาพร้อมนี่จ้า ห่อได้จ้าบ้านอ่ะใช่ให้มันห่อ เอาให้มีห่อเดียวว่า ดีเด้น้ำยายจัน น้ำพีน้ำนองเลยจ้า
เคยได้อยากได้กินนำกัน
เพิ่นเคยได้อยากได้กินน้ำกันนะปิ้งปลามื้อแต่พี่น้องเอ้ย มีเบิดละพี่น้องกว่า ไว้เด้อพี่น้องผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็ได้ เฮ็ดให้พ่อให้แม่เนาะ
มันมีเก่าสูตร
จ้ามี
เก่า
เก้าสุดเก้าห่อจ้านี่ เออ
เย็บ
จ้าประมาณนี้จ้า เป็นว่าอันยังก่อวันมื้ออื่นวันพระเนาะ
เอา
อันนี้ก็ห่อ
ยิบไป ยิบไป ยิบไปมัน
เบอร์มันแข็ง
ยิบไปมันเอายิบโอ้ยสอดขึ้นเลยก็จังเล็บ
เอาห้อยลงมา อันนี้แม่นห่อนี่จ้านี่ห่อข้ามหมากข้ามผู้ได้จ้านี่
ห่อหมาก
อันนี้แม่นห่อเนี่ยกินจ้า มีโคเบิร์ดพี่น้องพวกคนละหมากลากใหม่ เออของได้ใหญ่เรามักเนาะเฮ็ดหมดเลยจ้า แม่นข้าวต้มผัดก็มีเรามักห่อเกลือจ้านี่ห่อเกลือเด้อพี่น้องห่อเกลือเอาแหนบใส่จ้านี่
เอาได้ตัวใส่ตัวเนาะ
เออ เออ เอา คนเคยมักหยังแม่นบ่ เคยมักหยังเฮาก็เฮ็ดไป คือบ่ได้เนาะ ไม้มันนี่จ้ะนี่
ฮะ
ไม้บ่ได้เหลาให้เนี่ย เออ ได้แล้ว ได้แล้ว สอด เออ พี่น้อง
สอดไป
ขัดอันนี้เด้อพี่น้อง เพิ่นว่า
สอดไป
ขัดทางไร่เหย้า
เดี๋ยวจะเหน็บ สอดไป สอดไปให้มันยึด
โอ้ พี่บ่ เอา
อันนี้นี่
ห่อเก็บใส่ เก็บใส่ บอกก็สิห่อนี่จ้าเด้อจ้านี่ เด็กมันเป็นห่อหนึ่ง มันเป็นชุดนะ แต่ว่าเขาเอิ้นห่อหนึ่งนะจ้านี่ จากครบหมดทุกอย่างคุแนวแล้วล่ะ
นี่ห่อแนวนี้
จ้า ดักแด้หยังก็มีเบิด ปลาก็มีเด้อพี่น้อง
แม่กินมัน
หม่ำก็มี เออ แม่เราอยากหยังก็เฮ็ดไปเนาะ
คือบ่ลุกเลย ห่อแนวนี้ เดี๋ยวเราก็
3 นาที
เอามาเหน็บ เอาเหน็บ
จ้านี่ เอา
อันนี้นี่
ห่อเก็บใส่ เก็บใส่ บอกก็สิห่อนี่จ้าเด้อจ้านี่ เด็กมันเป็นห่อหนึ่ง มันเป็นชุดนะ แต่ว่าเขาเอิ้นห่อหนึ่งนะจ้านี่ ดักแด้หยังก็มีเบิด ปลาก็มีเด้อพี่น้อง
แม่กินมัน
หม่ำก็มี เออ แม่เราอยากหยังก็เฮ็ดไปเนาะ เอาห่อ